4 ข้อที่คนเป็นหอบหืดควรทำถ้าอยากอายุยืน คนที่เป็นหอบหืดแล้วเสียชีวิตเร็ว ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะโรครุนแรง แต่เพราะดูแลตัวเองไม่ดีและไม่ต่อเนื่อง ส่วนมากเวลาอาการดีขึ้นก็หยุดยา แต่พออาการกลับมากำเริบก็ค่อยมารักษาใหม่ สุดท้ายหลอดลมอักเสบซ้ำๆจนร่างกายรับไม่ไหว นี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้คุณอายุสั้น ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณสามารถอายุยืนได้เหมือนคนปกติเลย ถ้าดูแลตัวเองอย่างดีและต่อเนื่อง ถ้าอยากอายุยืนนานขึ้น 4 ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ข้อ 1 รู้จักร่างกายตัวเองให้ดี สังเกตเลยนะครับว่าอะไรทำให้คุณหอบ เช่น ฝุ่น ควัน ความเครียด กลิ่น อากาศเย็น แค่รู้ต้นเหตุก็ป้องกันได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ข้อ 2 ใช้ยาพ่นชนิดควบคุมอย่างสม่ำเสมอ อย่ารอให้หอบก่อนค่อยพ่น เพราะทุกครั้งที่หอบ หลอดลมของคุณจะเสียหายไปทีละนิดทีละนิดโดยไม่รู้ตัว 3. ออกกำลังกายเบาๆ ให้ปอดแข็งแรง ไม่ต้องหนัก ขยับทุกวันร่างกายก็แข็งแรงแล้ว จะช่วยยืดอายุของคุณได้นานขึ้น 4. พักผ่อนให้พอลดความเครียด ความเครียดคือตัวกระตุ้นอาการหอบโดยตรง แค่ทำใจให้สงบ อาการหอบก็เบาลงแล้ว ถ้าชอบความรู้ดีๆ ที่จะทำให้คุณอยู่ร่วมกับโรคหอบหืดได้อย่างสงบ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆในคลิปหน้า